อ่า นี่ ปูไข่ จ้า ปูไข่กับกุ้ง กุ้ง กุ้งเผา นี่แซ่บๆหากิน นี่ มีไข่น้ำเด้ มีไข่บัตทุยางนะจ๊ะ ลองกินให้ดูนะ แซ่บๆจวดๆนะคะ สิอยากน้ำเด้บัดที่นี่ นี่ น้ำจิ้มเห็นบ่เนี่ย นี่ จวดๆเลยนะ อืม แซ่บ อืม สุดยอด กินกับน้ำตาเด้อ อืม เนื้อหวานหวาน อืม ปู ปูไข่ ผู้ใดมาจันทบุรีกะ อย่าได้พลาดเด้อจ้า ปูไข่นี่ สุดยอดอีหลี นี่ ปูไข่กับน้ำจิ้ม เห็นไหม อืม แซ่บ สุดยอด แซ่บนะ อืม ว่าว่าของดีเมืองจันทร์เลยแหละ ปูอาหารทะเลนะ เนี่ย นี่ เลยนะจ๊ะ อืม แซ่บ ดีดี มันจะไข่ นี่ เนี่ยมันปูเลย ท่านกินก็เขาอะแซ่บนะ อืม อืม อร่อย เบิ้งหัวกุ้งเนี่ย เนี่ย มันจะมันก็ไข่ เนี่ย จิ้มเลย อืม ครับ น้ำพริกกับเผ็ดกำลังดี อืม สุดยอด